สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูคลิป หมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดนะครับก็ทำเลนะครับอยู่ที่คลองหลวงคลองสามนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้ามาคุยข้างในบ้านนะครับ ตัวบ้านสีด้านนอกเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ ตรงนี้จอดรถได้หนึ่งคันนะครับ โอเคสำหรับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนเนาะบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ ถ้าได้นำส่งเรื่องของประกันสังคมมสามสิบสามนะครับก็จะ สามารถยื่นกู้ตรงนี้ได้นะครับก็ในเอกสารผมจะดูแลให้นะครับ เงินเดือนเงินเดือนประมาณ หมื่นสี่พัน หรือว่า หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะครับผม โอเคมาเรามาดูด้านในกันครับ
เนี่ยทางน้ำ
ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับก็กว้างพอสมควรนะครับกระเบื้องด้านล่างเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับกระเบื้องสีนะครับแล้วก็เพดานด้านบนนะครับ ลองดูด้านบนเห็นไหมเห็นใช่ไหม เออโอเค อ่าบ้านที่สามนะครับจะเป็นสเปคที่จะเป็นสองสามห้องนอนนะครับเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับอ่ะเรามาดูห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับเปลี่ยนกระเบื้องด้านล่างด้านข้างให้ใหม่ ดูเหมือนใหม่เลยนะครับตอนนี้เนาะเสร็จแล้วก็มาดูห้องครัวกันนะครับ ตอนนี้เป็นประตูกระจกตรงนี้นะครับทำให้ใหม่เหมือนกันนะครับดูแล้วดูสวยงามดีนะครับ ห้องครัวนะครับมีเคาน์เตอร์นะครับก่อเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยเหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากจะทำอาหารกันเองนะครับ มีเคาน์เตอร์แล้วก็มี แล้วก็พิเศษนะครับตรงนี้เป็นห้องใต้บันไดนะครับเป็นห้องเก็บของนะครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรากล้องซูมเข้าไปดูนะครับ อ่าจะเก็บเป็นจะเป็นห้องใต้บันไดตรงนี้เก็บของครับเก็บของได้เลยพิเศษมากครับ เคาน์เตอร์ก็ออกแบบมาสวยงามนะครับ ทำให้ใหม่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันครับ ตามกันขึ้นมาเลย บันไดทาสีใหม่ครับเป็นสีโอ๊กนะครับตัวบันไดเนี่ยแข็งแรงครับดูหนาแข็งแรงโอเค ข้างบนเป็นสามห้องนอนนะครับก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนี่เป็นห้องน้ำชั้นสองนะครับ อาบน้ำได้สบายครับมีตัวดูดอากาศจะได้ยินเสียงเสียงพัดลมดูดอากาศข้างบนนะครับ อ่านี่คือเสียงพัดลมดูดอากาศ โอเคมามาดูห้องนอน ตอนนี้เป็นห้องนอนที่ติดกับด้านหน้านะครับเป็นห้องนอนเล็กนะครับก็ใส่เตียงสามฟุตได้ครับ อาจจะเป็นห้องนอนของลูกอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปตอนนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนห้องที่สองครับก็จะมีระเบียงตรงนี้ออกไปได้เหมือนกันนะครับ ติดกับถนนด้านหน้าหมู่บ้านนะครับระเบียงนะ อ่าต่อไปตรงนี้ครับจะเป็น ห้องนอนใหญ่ครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมี จะออกมาตรงนี้ได้อีกนิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นที่เก็บของเก็บตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถ เป็นที่ว่างตรงนี้นะครับกันแดดกันฝนได้ จะตากผ้าหรือว่า มีของมาวางตรงนี้ก็ก็ได้ครับติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตู้คอมเพรสเซอร์แอร์ได้ หรือบางคนอาจจะตกแต่งเป็นกระถางต้นไม้ก็ก็โอเคครับตรงนี้พอทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดนะครับสนใจก็ กดลิงก์ที่ ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรผมนะครับเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ